ทำอะไร เอาเอามันสิสาดน้ำใส่อีกแล้ว เอาแน่ เอามาลี่เล่นน้ำอยู่นี่เอง
ไอ้
มาดา น้องมาดา เอาอย่ามาสาด อย่าสาดมา มันสิเปียก เอาอย่าสาดอย่าสาดพ่อสิเปียก เอาเอาเอามันสิมื่นเด้อน่ะ <laughs> อย่าสาดมา ปูปูปูมาดาสาดน้ำใส่ มาตีมันแน่เนี่ย มาดามันสาดน้ำใส่พ่อเนี่ย อาบเสร็จไปเฮ้ยมาดา
บ้า
อาบเสร็จหรือยัง
แล้วบ้าเอาอันนี้ให้แด
อันไหน
อันนี้
อะไรเนี่ย
อันนี้เอาน้ำน้ำแด
เอาไป
เอาน้ำน้ำ
เอาน้ำอะไร
เอาน้ำบาไอ
บ๊ายบาย ไปก่อนนะ
บ่อยากแห้ง